ข้าวผัดกระเทียมหน้าเนื้อสเต็กแล้วท็อปปิ้งด้วยไข่ดองซีอิ๊ว น้ำลายชวนไหลเลยอะ ห้ามแตก ห้ามแตก โอ้ยรอด ผมว่าการทำไข่ดองเนี่ยหลังจากที่เราตอกเสร็จเนี่ยอันนี้คือความยากแล้วแต่ความยากกว่าคือเราจะเอาเวลาไปทำอะไร ก็เลยแบ่งเวลาไปทำงานบ้าน แค่ลองเจาะไข่ดองก็รู้สึกว่ามันน่ากินแล้วกับเมนูนี้นะครับ กับเจ้าตัวข้าวผัดกระเทียม หน้าเนื้อสเต็ก แล้วก็มี ไข่ดองด้วยนี่ ขอคลุกไปกับข้าวเลยเพื่อความ เข้ากันที่สุด รอบนี้เราใช้ข้าวญี่ปุ่นในการทำเป็นข้าวผัดกระเทียมเนาะ เพราะว่า ข้าวญี่ปุ่นเนี่ยเราชอบความเม็ดอ้วนของมันมากๆเลย เม็ดอ้วน รอบนี้เราใช้ข้าวญี่ปุ่นในการทำข้าวผัดนะครับ ตอนนี้เป็นข้าวผัดกระเทียมครั้งแรกที่ใช้ข้าวญี่ปุ่น กับเนื้อสเต็กนะฮะ โอ้ย หอมซีอิ๊วมากเลยอะ เคลือบไข่ดองเรียบร้อย โอ้แล้วเลยแบบข้าวญี่ปุ่นเรียงเม็ดสวยมาก เราหุงข้าวญี่ปุ่นวันนี้แบบ perfect เลย การแช่นานๆทำให้มันนุ่ม เม็ดอ้วน ลองกินข้าวเปล่าๆนะ น้ำลายชวนไหลเลยอะ รู้สึกว่าการที่เรา นำเครื่องปรุงทุกอย่างใส่ไปพร้อมกับข้าวเนี่ยทำให้ผัดง่ายมากขึ้น มันสวยมากเลยอะ หนึ่ง สอง รอบนี้เรากินน้ำน้อยมาก เพราะว่าเราน่าจะไม่เลี่ยน ทุกอย่างกำลังดีเลย ไข่ดอง2ฟอง รู้สึกว่าการที่เราไม่ใส่โรสแมรี่ไปเนี่ยทำให้กลิ่นกระเทียมเด่นขึ้น ถ้าเราใส่โรสแมรี่รู้สึกว่า กลิ่นกระเทียมน่าจะโดนกลบประมาณหนึ่ง แต่พอเป็นกระเทียมเพียวๆแล้วมีแค่ซีอิ๊วเป็นหลักเนี่ย พอมันไม่มีกลิ่นน้ำปลา ไม่มีกลิ่นโรสแมรี่มาผสม มันเป็นข้าวผัดกระเทียมที่อร่อยมากๆเลย ซึ่งจริงๆเราใส่น้ำตาลไปด้วยตอนที่เราดองไข่ดอง ทำให้มันไม่มีความเค็มจนเกินไป หวานกำลังดี แล้วก็กลมกล่อม ขอสเต็กเนื้อเพียวๆนะ อร่อย ข้าวกระเทียมคลุกไข่ดองและก็สเต็ก 1 2หวานแบบกลมกล่อมด้วยมันไม่ได้หวานจนเกินไปอ่ะ ที่ดองมาทุกอย่างมันโอเคหมดเลย เรารู้สึกว่าการที่เรา นำไข่ดองไปคลุกกับข้าวแล้วนำไปผัดมันก็อร่อยนะแบบ รสชาติมันเป็นรสชาติที่แบบ ยังไงอ่ะมันครบรสอ่ะ มันกลมกล่อม มันดีอ่ะ ดีจริงๆเลย กระเทียม กระเทียมคั่วเนยผัดอร่อยมาก ของแถมเป็นกระเทียมที่คั่วกับสเต็ก หวานกลมกล่อม ความไข่เยิ้มแบบ ความไข่เยิ้มอ่ะโอ้โห ที่สุดเลยเว้ยแก โคตรอร่อย ครับสุดท้าย 1 2 3